การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะจัดขึ้นที่อาคารรัฐสภาโดยมีนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมเนื่องจากว่ามีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างกรอบการเจรจาความร่วมมือด้านการพัฒนากิจการรถไฟระหว่างไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยการประชุมนะคะคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็มีวาระที่น่าสนใจค่ะคือคณะกรรมการอำนวยการติดตามการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือคชอ.จะเสนอมาตรการและความช่วยเหลือการรับมือน้ำท่วมเฉพาะหน้าโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ขณะที่กรมชลประทานจะรายงานถึงสถานการณ์และแผนการบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำลุ่มเจ้าพระยาหลังปริมาณน้ำเหนือจำนวนมากจะไหลมาสมทบที่กรุงเทพมหานคร นายธีระวงศ์สมุทรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยอมรับเป็นห่วงพื้นที่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าขณะนี้ระดับน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่มีปริมาณน้ำเกินกว่าที่กำหนดไว้แต่ยังสามารถรองรับได้โดยได้มีการตรวจสอบความมั่นคงของเขื่อนตลอดเวลาพร้อมวางแผนรับมือสถานการณ์ร่วมกับกรุงเทพมหานครหากมีความจำเป็นต้องปล่อยน้ำแต่ว่ายืนยันว่าจะชะลอการระบายน้ำให้ได้มากที่สุด ส่วนทางด้านของมาตรการให้ความช่วยเหลือพื้นที่เกษตรที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนะคะโดยเฉพาะการช่วยเหลือเรื่องข้าวเพราะตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็พบว่าพื้นที่ปลูกข้าวได้รับความเสียหายกว่า 5 ล้านไร่ค่ะ
จะใช้หมายความว่าระเบียบกระทรวงการคลังผมยกตัวอย่างข้าวกันแล้วกันนะมันเป็นการเยียวยาให้พี่น้องก็ไร่ละ606 บาท แนวคิดที่ผมมอบแนวคิดไปให้ทางประจำก็คิดนะผมมองอยู่สามแนวทาง แนวทางแรกก็คือว่าลองมาดูว่าต้นทุนการผลิตข้าวเนี่ย พี่น้องเกษตรกรใช้ต้นทุนการผลิตข้าวนี่เท่าไหร่
ส่วนทางด้านกระทรวงพาณิชย์นะคะจะเสนอมาตรการช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประสบภัยน้ำท่วมใน 32 จังหวัดเพื่อที่จะปรับหลักเกณฑ์การให้สินเชื่อจำนวน 1,600 ล้านบาทส่วนกระทรวงคมนาคมเตรียมของงบประมาณ 5,000 ล้านบาทเพื่อนำมาใช้ซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดจากอุทกภัยทั้งหมดค่ะ